สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ได้กินข้าวกับแกงหน่อไม้เลยเด้อมื้อนี้เด้อแม่ตุ่นได้พามากินแกงหน่อไม้แล้ว ที่นัดกันเมื่อคืนนี้มื้อนี้หากะได้แกง ร้อนๆข้าวก็หุงมาร้อนๆอายทนๆพี่น้องจ้า บ่มีหยังเด้อกับมื้อนี้มีแต่แกงหน่อไม้ล้วนๆเด้อจ้า ไปๆไปกินกันเฮาบ่เว้าหลายมันสิเช้าเย็น สวัสดีจ้า มามากินข้าวนำพ่อสุกแม่ตุ่นเด้อค่ะ หรือว่าครอบครัวสุขสันต์นะคะแซ่บๆ
สวัสดีครับผม มากินข้าวสวยร้อนๆ แกงหน่อไม้สดๆอ๋อเกิดอยากมาหลายมือแล้วเด้อพี่น้อง
กินกับข้าวเจ้า ฮ้อนๆเนาะ เจ้าเพิ่งหุงแล้วปฏิพอ
อืม
หรือว่าหุงแต่เมื่อคืนแต่ว่าน
โอ้โห
ขอโทษขออภัยพี่น้อง
เสร็จกินเลย
ว่าหยอกพี่น้องซื่อๆมาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใหญ่ เอฟ ซี ที่น่ารัก และก็ผู้ใหญ่ใจดี ที่อยู่ใกล้อยู่ไกลฝั่งลาวฝั่งไทยในประเทศและนอกประเทศเด้อจ้า มามากินข้าว แต่หัวแรงอยู่ดอกแต่มันเด็กลงเด็กคือเก่าพี่น้องเอ้ย อืมแซ่บๆเด้อมื้อนี้พากินแกงหน่อไม้อย่างเดียวเด้อพี่น้องบ่ว่ากันเนาะ กินข้าวกับข้าวอย่างเดียวมื้อนี้ฮะอืม
มีน้องปูด้วย
อืม แกงหน่อไม้ใส่น่องปู แกงหน่อไม้ใส่น่องปู
อืม
แซ่บๆเอาไหม อร่อยนะ แล้วก็ใส่หมูสามชั้น ก็ใส่ยอดหมากบวบพี่น้องเอ้ย ขออภัยเด้อเวลาแกงแม่ตุ่นนะพ่วมแกงนะกา มืดผ้าขนาดฝนก็เลยบ่ได้ถ่าย น้องหลาเพิ่นก็บ่ได้ถ่ายให้แหล้ว ฝนมันตก ผ้ามันลอกมันแบบอยู่ย่าน ยังดีนะเพิ่นเพิกออก เพิกได้ถ่ายคลิปเวลากินพี่น้องเอ้ยกระชั้นแล้วเอาโกยเจ้าพอแห้งอยู่ดอก
อืม
สิบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งอีกแล้วขาดอีกแล้ว นี่เพิ่นยังเพิกไปจักหน่อย แซ่บบ่พ่อสุก
แซ่บ
วันนี้แม่ตุ่นแกงเองเด้อพี่น้อง น้องหลายยิ่งจะนั่งให้ น้องหลาเพิ่นกินก่อนเพิ่นหิวเพิ่นว่าเพิ่นกินก่อนแล้ว เพิ่นกินขวามี ความมีก็แกงหน่อไม้ ลืมบ่ได้ลวกกระปุ่น ไอ้ตุ่นชอบเธอได้อันกินแกงหน่อไม้กับกระปุ่นน่ะแนวเพิ่นเพิ่นมักกินแต่ใดมา หน่อไม้กับไม้ เดี๋ยวพี่น้องบางท่านสิค่อยเนาะต้มให้กินแล้วแต่เมื่อคืนต้มไว้มื้อนี้สิแกงสู่กินว่าซั่น ว่าสิแกงเที่ยงก็เลยเลยเที่ยงพี่น้องเอ้ยขออภัยเด้อ
อืม
บ่ตรงเวลาเพราะว่าไปธุระมามื้อนี้ค่ะ
ฟ้าไม่อำนวย
<laughs> ไปธุระมาก็เลยแบบ บ่ได้แกงสู่กิน แต่เอ้ยเดี๋ยวมาแกงแมลง แกงบานนี้ก็พุ่นแลนานแล้วสิพาพี่น้องกินต่อ เป็นอาทิตย์พุ่นแล้ว บัดนี้ก็สิต้มยำแจ่วกะปิเอา
อืม ปูตัวเดียวกินก่อนเด้อพี่น้อง
<laughs>
กินทั้งเท้ามันเลย
แซ่บบ่
อืม
ปลาร้ากระปูจักละบ่
อืม
แกงหน่อไม้ใส่ปลาร้ากระปู แล้วก็ปลาร้าสาวเสริมพร้อม ใส่น้ำกัน ปลาร้าสาวเสริมมันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บอะไรแม่ตุ้นถูกใจ แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีอะเหรอ ใส่หยังกะ สบายเรียบร้อยเลย
อืม
บ่นัวบ่เค็มบ่จางพอดีเป๊ะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อเด้อชาวเสริมเด้อ ปลาแดกเพิ่นแซ่บแท้ๆได ก็ขอขอบคุณคุณพี่สาวฮะเนาะ คุณใหญ่ใจดีเพิ่น
ขอบคุณเจ้าของผู้เจ้าของเงินเด้อครับ
ที่เพิ่นฝากปลาร้ามาให้ ได้ใส่แกงหน่อไม้แซ่บๆ <coughs> โอ้ยโทษโทษ ที่เพิ่นเมตตาสงสารครอบครัวสุขสันต์เด้อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น คุณพี่สาวคนสวยฮะเนาะ ขอบพระคุณมากมาก มาเด้อมาเด้อพี่สาวเออกินข้าวแกงหน่อไม้เด้อจ้า
อืมใส่หมูมื้อนี้แซ่บอ่ะ
ทำธุระเสร็จแล้วบ่เข้าบ้านหรือยัง กินข้าวแกงหน่อไม้เด้อค่ะ ลูกหลาน บ้านใกล้เรือนเคียง คุณพี่คุณน้อง มามามากินข้าวแกงหน่อไม้ถ้วยเดียวมานี่ รอบดึก รอบหัวแรงอยู่แต่รอบดึก ตอนนี้กี่ทุ่มโอ้ยพอดีทุ่มหนึ่ง แต่ว่าจะลงหัวจากทุ่มละ ญาติพี่ญาติน้องกันสิ งาม
คำเดียวกันนะ อืม
ขออนุญาตกินน้ำไปด้วยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กับเมตุนจะได้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อไปพอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะขอกราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี คุณลูกคุณหลานคุณพี่คุณน้องอยู่ใกล้อยู่ไกลที่เข้ามารับชมและติดตามเด้อจ้าขอกราบขอบคุณมากค่ะบาย
สวัสดีครับ